สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนครับนี่ครับน้ำผึ้งครับผม น้ำผึ้งน้ำผึ้งดูครับน่ากินไหมครับเยิ้มเยิ้มครับผม นะครับอันนี้เขาทำติด ที่ฝานะผม นี่ครับน้ำผึ้งแบบเยิ้มๆครับผมไหลออกมาแล้วครับผมนี่ นี่ครับ อันนี้ลงรังเข้ามาติดข้างบนนะผม แล้วก็นี่ครับน้ำหวาน เขาทำขึ้นมาติดข้างบนครับผมนี่ครับ อันนี้เป็นรังแรกที่ผมจับลงคอนนะผมสำเร็จ จับลงคอนได้สำเร็จนะผม นี่ครับน้ำหวาน เพิ่งจะได้อยู่ หนึ่งสอง หนึ่งนะครับผมสอง สามสี่ห้า แล้วก็หกคอนเล็กๆนะผม นี่ครับเล็กๆแผ่นเล็กๆนะครับ แผ่นใหญ่มีอยู่สามแผ่นนะผม ลองนั้นมาก็เป็น แผ่นที่สี่ที่ห้านะครับผม ที่หกเล็กที่สุดครับ นี่ครับ อันนี้ผมจับลงคอนนะผม ผมเอาเขาลงคอนมา สำเร็จเป็นรังแรกนะผม นี่ครับการเรียนรู้ ก็คือการศึกษานะผมการศึกษาก็คือการเรียนรู้นะผม เราต้องเรียนรู้ด้วยตนเองนะผมใครพูดยังไงก็ไม่เท่ากับเราเรียนรู้ด้วยตนเองครับผมการทำผึ้งนั้น ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะผมแล้วก็ไม่ใช่เรื่องที่ยากเกินความสามารถทุกคนนะผมทุกคนก็ทำได้เหมือนกันครับ ทำได้เหมือนกันหมดครับผม นี่ครับ ดูครับสวยครับสวยน้ำหวานสวยเอาการ แบบเป็นคอนแบบนี้เดี๋ยวผมก็จะตัดเอาน้ำหวานนะผม นี่ครับ ดูได้ครับผม น้ำผึ้งก็มีประโยชน์นะผม บำรุงร่างกาย ต่างๆนะผมแล้วก็รักษาโรคกระเพาะ หรือกรดไหลย้อนนะผมป้องกันกรดไหลย้อน นี่ครับได้ดีครับผมแล้วก็แก้ร้อนในนะผม เวลาอากาศร้อนๆแล้วก็เอามา ใส่ผสมกับน้ำมะนาวนะผมเย็นๆนะผมใส่น้ำแข็งไปด้วยครับผม น้ำผึ้งสักหนึ่งแก้ว เหล้าเป๊กนะผม หนึ่งหนึ่งแก้ว เหล้าเป๊ก เราใส่หนึ่งแก้วไปนะผมถ้าชอบก็หวานเยอะก็ต้องเอาสองแก้วนะผมต่อน้ำหนึ่งแก้วกับน้ำมะนาวนะผมผสมกัน ใส่กับน้ำแข็งแล้วก็กินแบบเพียวๆก็ได้ครับผสมมะนาว นี่ครับน่ากินไหมครับผมทุกคน ดูครับผม นี่ครับ อันนี้เป็น ผึ้งพงป่าจากธรรมชาติจริงๆนะครับผมเราไม่ได้ให้น้ำตาลเขา แม้แต่นิดเดียวนะผม ผึ้งพงป่านั้นเขาจะไม่กินน้ำตาลนะผม นี่ครับ เขาจะ แบบว่าเก็บมาใส่คนเดียวนะผมเราไม่ต้องไปให้น้ำตาลหรืออะไรสักอย่างนะผม เราแค่มีหน้าที่ทำกล่อง ตั้งล่อไว้นะผมแต่นี่ผมได้จับอีกกล่องหนึ่งมาลง ทดลองดูนะผมเพิ่งจะสำเร็จเป็นกล่องแรกครับผม นี่ครับ นี่ครับน้ำหวานเขา ปากทางรูเข้าอยู่ตรงนี้นะผมนี่ครับ อันนี้กล่องเราซื้อมาผมห้าร้อยแปดสิบเอ็ดบาทผม รวมทั้งค่าส่งนะผม สั่งสั่งมาทางช้อปปิ้งนะผม ของ ของพะเยานะผมจังหวัดพะเยาของของจังหวัดพะเยาผมได้ส่งมาที่เชียงรายนะผม อำเภอเวียงเชียงรุ้ง ตำบลดงมหาวันนะผมใครที่สนใจน้ำผึ้งก็รีบติดต่อและจองมานะผม คุยกันได้ทาง Messenger นะผม ราคาตกลงกันที่ทาง Messenger เอานะผมจะสะดวกสบายกว่านะครับ ถ้าเอาเยอะก็ต้องรอนิดนึงนะผมตอนนี้กำลังเริ่มเก็บครับกำลังเริ่มเก็บ น้ำหวานอยู่นะครับผม ทุกคน ดูอีกครั้งนะผมนี่ครับ โอ้โหเยิ้มครับเยิ้ม สุดยอดครับผมน้ำหวาน นี่ครับ การที่เราเอาผึ้งนั้นเราก็ต้องสวมถุงมือนี่ครับถุงมือ แบบใหม่ๆนะผมแต่เราต้องล้างน้ำเปล่าให้สะอาดก่อนนะผม เราก็ตากให้แห้งแล้วก็ถึงจะเอามาสวมใส่แล้วเก็บน้ำหวานนะผม นี่ครับ เก็บน้ำหวานน้ำผึ้ง ที่เราทำกล่องตั้งล่อไว้นะผม นี่ครับผม ลองซื้อไปกินดูนะผมว่าประโยชน์น้ำผึ้งนั้นดียังไง ก็มีหลายอย่างเดี๋ยวผมจะพูดให้คร่าวๆพอได้ฟังนะผม หนึ่งก็ช่วยรักษาโรคกระเพาะ ได้ดีนะผมแล้วก็ ช่วยป้องกันกรดไหลย้อนนะผม แล้วก็ เรื่อง ความจำได้ดีนะผม ทำความจำได้ดีครับผมเกี่ยวกับเกสรดอกไม้ต่างๆนะผม บำรุงร่างกายได้ดีแล้วก็อย่างเป็นยาอายุวัฒนะนะผม ทำให้ ร่างกายเรานั้นกระปรี้กระเปร่า แล้วก็ มีข้อดี อีกอย่างหนึ่ง ก็เป็นยาชูกำลังชั้นดีครับผม อันนี้พูดจากประสบการณ์ของตัวเองนะผม นี่ครับถ้าใครที่กินเหล้าขาว ก็ลองเอาผสมดูนะผม ใครที่กินเหล้าขาวเอาผสม กับเหล้าขาว อย่างหนึ่งเป๊กก็ใส่น้ำผึ้งไป ครึ่งแก้วนะผม ครึ่งแก้วเป๊ก แล้วก็ผสมกับเหล้าขาวแล้วก็คนๆให้เข้ากัน ทิ้งไว้สัก สองสามนาทีครับผมแล้วก็ดื่มเลยครับผม ดื่มเข้าไป จะเป็นยาโดปชั้นดีนะผม ถ้าอยากให้สุดยอดกว่านั้นก็ต้องใส่ไข่ดิบไปด้วยครับผม ไข่ดิบ ไข่ไก่ของบ้านเรานะผม ของที่บ้านเรา ไข่ไก่ที่ของเราเลี้ยงเองครับผม ไม่ใช่ไก่ที่ซื้อตามตลาดนะผม ไข่ไก่ที่เราเลี้ยงเอง ไข่ไก่ที่ซื้อตามตลาดก็กินได้อยู่ครับ แต่สู้ไก่บ้านไม่ได้นะผม ถ้าเป็นไก่บ้านนี่จะคึกสุดยอดเลยผม คึกดีครับ ก็ขณะนี้คลิปก็เริ่มยาวแล้วผมขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมและช่วยกดไลค์กดแชร์ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะผม ผมจะได้ทำคลิปต่อไปครับผม ขอบคุณครับทุกคน ช่วยอุดหนุนด้วยนะครับผม ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยครับ สวัสดีครับผม